นี่มาอยู่ในรายการผนังปูน TV
นะลูกแบด
วันนี้
และนี่อยู่กับผม
อย่าเพิ่งไปเอาลูกเบ็ดมา มาอยู่กับเด็กชายกิ่งเจี้ยวตาแล้วจ้ำแจ๋วและพี่ชิคนหล่อคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่รู้จักนะครับ แล้วก็ผมเด็กชายนางสาวไทยซะที่ไหนครับ
เพิ่มเติมคือความลับ
เอามาหลายๆเด้อลูกแก้ว เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดคลิปรอนะครับ ตอนนี้ตากล้องมาแล้วครับ มาถือตากล้อง ถือ
โอ้ยมันก็ไม่ให้ลูกออกถือ
ก็ถือไปด้วยกินไปด้วย น้อง เออแล้วมาถ่ายไปถูกกันถูกกัน ตากล้อง
6
9 10 10 ผมเล่น10 ครั้งนะครับ
เฮ้ยตากล้อง
ตากล้องตากล้องดูดู ถ่ายดีๆหน่อยนะ
2 3 4เดี๋ยวไม่เอาเด้อเมื่อกี้นี้ตามเสา
โอ้โห นายขี้โกงนะครับ
1 2 3
เฮ้ย
4 5 6 6 โอ้มังกร
ผมได้1 คะแนนแล้วนะครับ
4 2 3 4 5 6
โอ้ย5นะครับ
มา
ถึง10ชนะนะครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20ได้2คะแนนแล้วกัน20ได้2 20ได้2คะแนน10ได้1คะแนน3 4 5 6 7 8 9
10 11 2 3 เอา13
ได้2 คะแนน
2 คะแนนไม่ใช่แล้ววะ
เออตะกล้อง มาดีๆ1
เอ้ย
2
3
4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7
อย่าถ่ายเสาสิ
9 20
ก็มันอยู่ตรงเสา
13 14 15 16 17 18 19 30 11 12 13 14 15 16 17 18 19 40 41
50 คะแนน
50ได้2ได้5คะแนน
เอา ตาลมมันพัดแป๊บนึง
เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้เลย4 5เพิ่มมา4ได้5คะแนน
แม่
ได้5คะแนน
ตามจี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 11 22 23 24 25 6
ถ่ายดี
โอ้ยอยากกินข้าวโพด
พูน 38นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืม
กด subscribe กดไลค์อย่าคอมเมนต์มั่วนะครับ
เกณฑ์นะครับ อย่าลืมติดตามด้วยครับ